มูลนิธิปอเต็กตึงกรุงเทพนะครับรวมกับมูลนิธิสงเคราะห์ผู้ประสบภัยสิบสี่จังหวัดภาคใต้มูลนิธิกุศลสถานสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรมการกุศลนะครับช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยฟื้นฟูหลังน้ำลดในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่น้ำลดไปหลายวันน้ำใจยังมาไม่คาดนะ โดยเมื่อวันสิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาที่มูลนิธิกุศลสถานสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีครับคณะกรรมการข้อทั้งสามมูลนิธิดังกล่าวนะครับได้ร่วมกันมอบเงินส่งเคราะห์ค่าฌาปนกิจให้แก่ญาติผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำเมื่อครั้งเกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับจำนวนสิบเอ็ดคนครับรายละสองหมื่นห้าพันบาทมอบเงินเยียวยาแก่ผู้ประสบภัยที่ถูกน้ำพัดบ้านพังเสียหายทั้งหลังเนี่ยอีกสี่หลังหลังละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนอกจากนี้ก็มีการแจกจ่ายสิ่งของบรรเทาทุกข์อีกจำนวน หนึ่งพัน ชุดนะครับให้แก่ชาวบ้านผู้ประสบอุทกภัยก็จะเคลื่อนขบวนไปมอบสิ่งของแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอพุนพินอำเภอท่าช้างอีกสองจุดนะครับจุดละห้าร้อยชุดนะครับ
โดยก่อนหน้านี้ก็คือวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ทีมงานของมูลนิธิทั้งสามแห่งเนี่ยก็ได้นำสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปแจกจ่ายในพื้นที่ประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ผ่านมาซ่องจุดด้วยกันก็คือที่อบตชนครามใช่ไหมแล้วก็อำเภอแล้วก็อบตปารอนที่การดิษค่ะจุดละ
ครับ อืม
หนึ่งพันห้าร้อย ชุด รวมจำนวนสิ่งของบรรเทาทุกข์ที่ได้แจกจ่ายถึงมือชาวบ้านผู้ประสบภัยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีตลอดระยะเวลาสองวันของกิจกรรมการกุศลครั้งนี้ก็เป็นจำนวนมากถึง ห้าพัน ชุดค่ะสะท้อนถึงความตั้งใจของคณะกรรมการมูลนิธิทางซ้ำแห้งในการที่จะแรงฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วเพื่อจะบรรเทาความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนชาวสุราษฎร์ธานีนั่นเองล่ะค่ะ
ครับ อืมนะครับ
อืม อ่ะ
ขอบคุณน้ำใจนะ
ค่ะ